สวัสดีค่ะ เราก็ได้ห่างหายกันไปหลายวันนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอเคล็ดลับง่ายๆ สมุนไพรป้องกันโรคกันนะคะ แก้ปัญหาฝีในลำคอค่ะ ก่อนที่ท่านจะเป็นโรคร้ายจากมะเร็งค่ะ เรามีสูตรสมุนไพรง่ายๆนะคะ แต่ได้ผลดีค่ะ มาแนะนำให้ท่านได้เซฟกันไว้ใช้สำหรับการดูแลตนเองนะคะ ในคลิปนี้เป็นแก้ปัญหาฝีในลำคอค่ะ ก่อนเป็นโรคมะเร็ง ส่วนผสมและวิธีทำมีตามนี้เลยนะคะ เราจะใช้ใบบัวบกสดเลยนะคะ ขนาด 50 กรัมค่ะ และมะนาวอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะทุกท่าน ขั้นตอนการทำค่ะ ล้างใบบัวบกให้สะอาด ปั่นให้ละเอียดกับน้ำ 500 ซีซีนะคะ ตั้งไฟอุ่นให้สุก บีบน้ำมะนาวใส่เล็กน้อยค่ะ จากนั้นกรองเอาแต่น้ำนะคะ พอได้น้ำใบบัวบกและมะนาวมาแล้วนะคะทุกท่าน เราสามารถที่จะอุ่นไว้รับประทานในมื้ออาหารนะคะ ในช่วงของรับประทานก่อนอาหาร 3 เวลาค่ะ เช้า เที่ยง และเย็นนะคะ ครั้งละ 1 ช้อนชาถึง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ได้นะคะ ด้วยการถนอมด้วยการอุ่นค่ะ อุ่นที่เหลือนะคะทุกท่าน นำแช่ตู้เย็นแล้วมาอุ่นรับประทานก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ แก้ปัญหาฝีในลำคอค่ะ ข้อควรระวังนะคะ สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะงดไก่ ไข่ไก่ ของหมักของดอง เส้นหมี่ ของเย็นทุกชนิด รวมถึงน้ำเย็นด้วยนะคะ ชา กาแฟ เหล้า เบียร์ และบุหรี่ค่ะ ของพวกนี้คือที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ สิ่งที่เรารับประทานได้นั้นก็จะเป็นพวกปลาที่มีเกล็ดค่ะ ปลาต่างๆนะคะ ปลานิลทานได้ค่ะ ปลาทับทิมทานได้นะคะ มีเกล็ดนะคะทุกท่าน เน้นว่าที่มีเกล็ด ผัก ผลไม้ กล้วยน้ำว้า น้ำเปล่าที่ไม่เย็นค่ะ ทริคนี้มีประโยชน์นะคะ สนใจกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ เอาไปใช้เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลกันได้ในทุกๆวัน และจะมีมาฝากกันเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ